สวัสดีครับท่านผู้ชมและสมาชิกที่รักทุกท่าน ผมเรือเอกณัฐ ยานกร กิรติธากุล เรามาพบกันในรายการ ธุรกิจฝ่าวิกฤต 19 เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ภาวะเรื่องของโควิดเนี่ยมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นทุกวันนี้นะครับ และสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ตอนนี้ รัฐบาลก็พยายามจะเอาวัคซีนเข้ามา เพื่อจะให้ฉีดนะครับ ทุกคนฉีดวัคซีนครับนะมันเป็นการป้องกันดีที่สุด แต่ธุรกิจอะไรล่ะ ซึ่งปัจจุบันที่จะสามารถฝ่าวิกฤตไปได้นะครับ วันนี้ครับผมได้เรียนเชิญนะครับ คุณฉัตรพลประจักษ์ภักดี ท่านนี้ครับเป็น Marketing Director ของ TradeWeThai TradeWeThai เป็นธุรกิจอะไร TradeWeThai เป็นธุรกิจที่จะฝ่าวิกฤต 19 ได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับท่านนี้ครับ สวัสดีครับท่านฉัตรพลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมอครับ ยินดีมากเลยครับ
ครับผมอย่างอื่นก่อนอื่นนะครับ ผมอยากให้ท่านฉัตรพลเนี่ยแนะนำตัวนิดหนึ่ง
ยินดีครับ
นะครับ การที่ท่านฉัตรพลเนี่ยนะเอาประวัติคร่าวๆนะว่าเมื่อก่อนท่านฉัตรพลทำอะไรมาบ้างนะครับตรงนี้มาแล้วก็ตั้งปัจจุบันเนี้ยท่านมารับงานในเรื่องของ
ครับ ครับ
Marketing Director นะครับของ
ครับ
TradeWeThai เนี่ย
ครับผม
มายังไงไปยังไงครับ ถึงจะมารับหน้าที่นี้ครับเชิญครับ
ครับ ก็ในช่วง2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับในเรื่องของโควิดเรื่องของโรคระบาดนะฮะตั้งแต่อู่ฮั่นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ใช่ปีกว่าแล้วนะ
เพราะฉะนั้นใช่ครับเพราะฉะนั้นโดยแนวคิดตรงนี้เนี่ย
<laughs>
ผมเองผมก็พื้นฐานเป็นวิศวกร
โอ้จบวิศวะที่ไหนครับ
นะครับ จบเคมีครับที่มหาลัยเชียงใหม่
อ๋อ
นะฮะแล้วก็เคยทำงานในโรงงานปิโตรเคมีระดับชาตินะครับแล้วก็เอาประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ย
อืม
จากสิ่งที่เราเคยเห็นสิ่งที่เราเคยทำมาเนี้ยครับเอามาช่วยเหลือ มองภาพกลับไปครับว่าวันนี้ทำไมเกษตรกรบ้านเรา ง่ายๆครับไม่รวยสักที
อืม
นะครับและยิ่งวิกฤตเศรษฐกิจวันนี้เนี่ย แถวบ้านผมวันนี้แถวเมืองนนท์นะฮะ
ครับ
ตลาดปิดหมดเลย
อืมใช่
นะครับร้านค้าทุกอย่างเรียกว่า เกือบทุกร้านนะครับไม่สามารถดำเนินธุรกิจอะไรได้
ซบเซาไปหมดมันไม่หาคนไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ไอ้คนที่จะมาจับจ่ายใช้สอยไม่มี
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นแนวคิดตรงนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงวิกฤตตอนมาแล้วเราก็มองเห็นนะครับ
อืม ในช่วงนั้นยังทำงานอยู่ไหม
ยังตอนนั้นมาช่วยทำงานในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์แล้วครับ
แล้วทำงานด้านของ ขอโทษนะปิโตรเคมีใช่ไหมครับ
ครับปิโตรเคมีครับ
ทำมากี่ปีครับ
ทำทั้งหมด14 ปีครับ
14 ปี
ใช่ครับแต่ว่า
ผมถามนิดนึง
ครับผม
แนวคิดอะไรที่อยากจะออกมาทำงานอิสระกินเงินเดือนก็ดีอยู่แล้วแล้วขอโทษนะ
ฮะ
ธุรกิจปิโตรเคมีเนี่ยเงินเดือนผมว่าสูงนะ
ครับผม
สูงไหมครับ
ก็หลักแสนอยู่ครับ
โอ้บอกได้นะว่าหลักแสนอยู่เลย
ฮะ ครับหลักแสนอยู่ครับเพียงแต่ว่า
ทำไมนะคนที่มีเงินเดือนหลักแสนครับถึง มาทำเรื่องเกษตรนี่หักมุมเลยนะนี่
ครับ ครับผมอันนี้เป็นคำถามที่ช่วงนั้นก็ถามตัวเองอยู่เหมือนกันว่า
ครับ
เราอยากจะเป็นลูกจ้างไปตลอดไหม
อืม
นะครับแนวคิดตอนนั้นก็มองหาสิ่งที่ คือนึกถึงวันนั้นก็คือนึกถึงศาสตร์พระราชา
อ๋อครับ
ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ
ครับ
ความยั่งยืนในเรื่องของเกษตร บ้านเราเป็นครัวโลก นะฮะเราต้องเลี้ยงคนไปทั่วโลก
อือฮึ
ยังไงปิโตรเคมีวันหนึ่งเมื่อผมอายุ60ทุกอย่างก็คงจบ ส่งต่อให้กับลูกน้องต่อ แต่ถ้าผมมีธุรกิจการเกษตรอยู่ในมือ
ครับ
ผมสามารถที่จะมีลูกมีหลานมีที่ดินสักแปลงหนึ่งเอาแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9เอามาทำเป็นธุรกิจของตนเองอันนี้ก็เลยมองแบบนี้
อือฮึ
แต่มองแบบนี้เสร็จปั๊บแล้วใครจะซื้อเราอันนี้คือคำถามที่ก้องอยู่ในหัวตลอดเวลา
ครับ
ครับ อันนี้คือแนวคิดแบบนี้ครับก็เลยมองหาช่องทางที่จะขายออนไลน์ขึ้นมา ก็เลยแนวคิดนี้คือเกิดขึ้นเมื่อ ส่งหลานเนี่ยไปอยู่ที่ต่างประเทศ
อือฮึ
แล้วก็เขาเองเขาก็หา อยากจะขายอยากจะวาดรูปและขายของเอง
ครับ
ในนิวซีแลนด์ที่หลานชายไปเรียนอยู่เนี่ย
อือฮึ
เขามีเว็บไซต์หนึ่งชื่อ Trade Me
อื
ชื่อ Trade Me Me ที่แปลว่าฉันนะครับพี่
ม อ๋อครับ
ครับผมแต่ว่า หลานชายเนี่ยเอารูปภาพของตัวเองที่วาดเป็นการ์ตูนเอาไปโพสต์ขาย
อืม
นะครับพอโพสต์ขายเสร็จได้ตังค์มาเอามาอวดเรา
นะ
ว่านะครับเนี่ยครับ เราได้ตังค์จากการที่เราทำตลาดแบบนี้
อืม
พอมันแนวคิดแบบนี้มันก็มาตรงกับแนวคิดที่เห็นแจ็คหม่า
อือฮึ
กับอาลีบาบาประสบความสำเร็จวันนี้เนี่ย
อืม
เขาเองเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลยอาลีบาบาวันนี้ซื้อขายในประเทศ
อืม
จากแนวคิดคนไม่กี่คน แล้วก็สร้างตลาด ออนไลน์ขึ้นมาโดยการซื้อการขาย
อือฮึ
สร้างแพลตฟอร์มอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่กี่ปีวันนี้กลายเป็น global business
อือฮึ
นะครับเป็นธุรกิจที่เติบโตไปทั่วโลกอันนี้คือพลังของคำว่า แนวตลาดที่เรียกว่า e-commerce
อือฮึ
แล้วผมเองผมก็มานั่งศึกษาเรื่องตลาด e-commerce เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย e-commerce ในบ้านเรา มูลค่าการตลาดเรียกว่า ผมขออ้างอิงนะฮะของทางด้านมหาลัยหอการค้าไทย
ครับ ครับ
มันมีธุรกิจที่รุ่งธุรกิจที่ร่วง
อือฮึ
นะครับผมเองก็ไปดูว่าธุรกิจไหนที่ในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยจริงๆธุรกิจอะไรที่มันจะรุ่งเจริญเติบโตได้บ้าง
ครับ
เราก็พบว่า TradeWeThai หรืออีคอมเมิร์ซไทยเนี่ย อันดับหนึ่งเลยครับ เรื่องของอีคอมเมิร์ซเรื่องของการซื้อการขายผ่านออนไลน์ เป็นธุรกิจที่ไปรอดแน่นอนจากนี้ไปไม่ต่ำกว่า5หรือ10 ปีรุ่งแน่นอน
รุ่งแน่ รุ่งแน่นอน
ใช่ครับอันดับที่1ของโลกอันดับที่1ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นการซื้อการขายปัจจุบันนี้เนี่ย เราก็เลยมาโฟกัสที่ตรงนี้ว่า อะไรที่จะทำให้ เกษตรกรสามารถที่จะ ซื้อขายตัดพ่อค้าคนกลางออก นะครับแล้วสามารถผลักดันสินค้าเกษตรของตนเอง นะครับแต่โดยมีเทคโนโลยีแพลตฟอร์มเนี่ยไปรองรับ โดยที่เราสามารถหาผู้ขายผู้ซื้อมาเจอกัน ตัดพ่อค้าคนกลางออก เกษตรกรสามารถมาโพสต์สินค้าขายกับเราได้เลย ในช่อง channel แบบของเราแบบนี้
ผมถามนิดนึง
ครับผม
เมื่อก่อนทำงานทำหน้าที่อะไรครับ
เมื่อก่อนเป็นผู้จัดการแผนก QC ครับ
ผู้จัดการแผนก QC
ดูแลเรื่องระบบ Quality Control ฮะ
แล้วไปสนใจ marketing จากไหน
สนใจ Marketing ยังไงค่อยๆครับ
ขอโทษนะเพราะว่า คืออย่างนี้
ครับ
คุณอยู่ที่ธุรกิจเรื่องของ แผนก QC
ครับผม
ใช่ไหมก็คือทดสอบมาตรฐานน้ำมันอะไรพวกนี้ถูกไหมเพราะจบเคมีเปโตรมาด้วยถูกไหมครับ
เป็นผู้คัดกรองตรวจสอบมาตรฐานใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มันยังไงครับไม่เสียดายเงินเดือนเหรอ <laughs> เงินเดือนแสนกว่าบาทนี่ไม่เสียดายแล้วครับ
ผมมองว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเมื่ออายุ6ครบ60เราเกษียณอายุ
อืม อืม
ทุกอย่างมันจบลงครับพี่หมอ
อ่า
แต่ถ้าเรามองเรื่องความยั่งยืน เราต้องยอมแลกกันครับ เราอาจจะ
ที่ทำงานมาแค่14 ปีเนี่ยนะ
ครับผมเราต้องยอมแลกกันด้วยว่าถ้าเราเกษียณอายุในวันนั้นเราไม่เหลืออะไรเลย
อืม อืม
แต่ถ้าวันนี้เราอีกถึงอายุ60ในวันนั้นเราอาจจะมีที่ดินสักแปลงหนึ่ง แล้วเราก็มีสินค้าที่สามารถขายไปทั่วโลกโดยผ่านระบบออนไลน์ของเรา
ลาออกมากี่ปีแล้วครับ
เรามาได้ก็เกือบ10 ปีแล้วครับ
เกือบ10 ปี
ใช่ครับ
ตอนนั้นลาออกมาครั้งแรกทำอะไร
เราออกมาครั้งแรกมาทำอะไรตอนนั้นยังเคว้งเคว้งคว้างๆอยู่ฮะ
อืมอืม
<laughs> แต่ว่า
แต่สนใจด้านนี้
สนใจเรื่องออนไลน์ครับ
สนใจออนไลน์
ใช่ครับ
อ๋อ
สนใจเรื่องออนไลน์ตอนนั้น ตอนที่เราออกมาจากปิโตรเคมีเนี่ยก็ยังมาจับยังเป็นพนักงานประจำในบริษัท
10 ปีที่แล้วนี่พวกนี้ยังไม่ดังนะแจ็คหม่าก็ยังไม่ดังนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่เราเห็นแล้วฮะ
นะอาลีบาบาอะไรก็ยังไม่ดังลาซาด้าอะไรนะ
ครับยังไม่มาเมืองไทย
ยังไม่มาชิปพวกชิปป้งชิปปี้อะไรไม่มีนะครับยังไม่ดังเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
10 ปีแรกสนใจตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วศึกษามาตลอด
สนใจมาตลอดครับ
นะครับแล้วอะไรครับที่มาดลใจทำให้ตั้ง
ครับ
TradeWeThai หรือเข้ามาดูแลเรื่อง marketing ของ TradeWeThai ก่อนที่จะมา
คือได้รับการเชื้อเชิญครับผม
ฮะ ก่อนที่จะมาเข้า TradeWeThai เนี่ยทำอะไรมาบ้าง
ตอนนั้นเป็นเข้ามามองหาช่องทางส่งออก
ครับ
ตอนนั้นก็ไปช่วยเพื่อนครับ
อืม
ทำตั้งแต่ส่งลูกกวาดส่งออกไปตลาดอาหรับ
อืม อืม
เราก็เริ่มใช้อินเทอร์เน็ตใช้อีคอมเมิร์ซเอาเนี้ยครับเข้ามาเกี่ยวข้อง ช่วยเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งทำเรื่องส่งออกผลิตภัณฑ์ สินค้าเกษตรพวกเคมีเกษตรที่ใช้กับ
อ๋อ
มันคือความรู้เราด้วย
ครับครับ
นะครับเราสินค้าเคมีเกษตรที่เราส่งไป ตอนนั้นก็เตรียมตัวจะส่งไปจีน
อืม
เพราะว่าจีนเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ
จากเมืองไทย
ใช่ครับเราเอาสินค้าที่แปรรูปจากเปลือกกุ้งเปลือกหอยเปลือกปูครับที่มีสารไคโตซาน
อืม อืม ไคโตซานใช่ใช่
ใช่ครับ เอาเป็นตัวไปช่วยกับไล่พวกแมลง
อืม
เอาไปทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับครับ
ตอนนั้นก็เลยได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของการส่งออกด้วยตัวเองเรียนรู้เรื่องของการซื้อการขายผ่านออนไลน์จะต้องติดต่ออะไรต้องทำเอกสารส่งออกยังไง
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้
ก็เรียกว่าเชี่ยวชาญเรื่องของการส่งออกแล้ว
เป็นหล่อหลอมให้เราเห็นว่าการตลาดแต่ในเรื่องของออนไลน์เนี่ยเริ่มสำคัญมากขึ้น
ตอนนั้นใช่ไหม โอเค อ่า พอ มาเรื่องของ เรื่องมาจับเรื่องของตัวนี้เรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรตรงนี้ถูกไหมครับเรื่องสารเคมีแล้วก็มาคลุกคลีในวงการการเกษตรแล้วตอนนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
เริ่มค่อยๆเข้ามาดูว่าแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือทำไมเกษตรกรบ้านเราไม่รวยสักที
อ่า อืม
ขณะที่เกษตรกรที่นิวซีแลนด์ที่หลานชายไปเรียนเนี่ย เขาเป็นเจ้าของไร่เจ้าของฟาร์มของตนเอง
อืม
เกษตรกรที่ญี่ปุ่น
อืม
สามารถเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของฟาร์มใหญ่มากแล้วร่ำรวยแล้วทุกคนเนี่ย
ครับ
จะต้องเข้าหา คือมีอิทธิพลพอที่จะมีปากมีเสียงพอแต่มองกลับกันมาเมืองไทยวันนี้เกษตรกรบ้านเรายังยากจนอยู่เลย
อืม อืม
แนวคิดแบบนี้
มันเกี่ยวกับมาตรฐานไหม มาตรฐานผลิตภัณฑ์เพราะว่าเราเคยด
ครับ
ูตลาดนะ
ครับผม
เราก็เคยดูเรื่องของสารคดีอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องของตลาดดอกไม้
ฮะ ใช่ครับ
ตลาดผลไม้โอ้โหผมเห็นเขามีการประมูลอะไรนะประมูล
ครับ ใช่ครับ
มันไม่ได้ขายนะมันเอาออกมาประมูลซื้อประมูลซื้อประมูลซื้อ
ฮะ ใช่ครับ
นะครับแล้วเขาก็ทันสมัยมากเนาะตรงนี้นะครับ
ฮะ ครับ
ทำ คิดไหมครับว่าจะทำแบบเนี้ยให้เกิดในประเทศไทยให้ได้
คิดฮะตอนนั้นคิดครับแล้วก็เริ่มดูว่ามีใครทำหรือยัง
อืมน่าคิดไหมผมว่านะ อืม
มีใครที่กล้าคิดกล้าทำไหม
อ่า
นะครับตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจเมื่อ3ปีที่แล้ว
ครับ
สักปี61เนี่ย เราก็เริ่มศึกษาแนวตลาดออนไลน์
ครับ
นะครับเราอยากจะเป็นตัวกลางที่จะเอาสินค้าเกษตร ทั้งสินค้าเกษตรอินทรีย์สินค้าเกษตรแปรรูป
อืม
ที่เราดูแล้วมันน่าจะส่งออกได้ณวันนั้นเราก็พัฒนาเรื่องของอีคอมเมิร์ซเราลงทุนไป ก็หลายตังค์อยู่ครับเป็นหลักล้าน
ทำไอ้เรื่องของ TradeWeThai นี่
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าไอ้ TradeWeThai นี่มันมาจากเทรดมี
ใช่ครับ
ถูกไหม
กลับหัวครับพี่หมอจาก
ชื่อที่ตั้งมา
M เป็น V ครับ
<laughs> อ๋อ
จาก M จาก Me เป็น V ครับ
ที่มาของ TradeWeThai ก็คือเทรดมีซึ่งอยู่ที่นิวซีแลนด์
ใช่ครับก็คือส่งให้ฉัน
อยู่ที่นิวซีแลนด์
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วทางนิวซีแลนด์ก็จะมีเรื่องผลผลิตการเกษตรเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
นะแต่เราดูว่าทางนู้นเฮ้ยเขาขายดีเว้ย
แต่ที่นู่นเขาขายทุกอย่างเลย
เออมันขายออนไลน์ได้อะไรได้ทุกอย่างถูกไหมแล้วได้ราคาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ แล้วเขาไม่ออกจากบ้าน
แล้วไม่ต้องออกจากบ้านด้วย
เขาก็สามารถทำเงินใช่ครับ
ชาวไร่ชาวพวกนี้ไม่ต้องละ มีคนมาประมูลถึงที่
ใช่ครับเกษตรกรมีหน้าที่อย่างเดียวคือปลูกเสร็จปุ๊บก็โพสต์ขาย
ขายบน อืม
ช่องทางก็คือมีคนอยากซื้อก็เข้ามาดูว่าเขามีอะไรขาย ช่วงนี้ผลผลิตอะไรออกเขาก็เริ่มขายสินค้า
อืมก็โพสต์ขึ้นไปเลยแล้วก็มีคนเข้ามาซื้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต่อรองราคากัน
ครับ
ก็จะอยากให้ประเทศไทย
อยากเป็นอย่างนั้นบ้าง
เป็นอย่างนั้นบ้างโอเคก็เลยมาทำเรื่องของ
ถูกต้องครับ
เทรดวีไทย
เทรดวีไทย
โอเคครับตอนนี้นะครับเรารู้แล้วว่าเรื่องของเทรดวีไทยมาจากไหนตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกัน
ครับ
นะฮะเอ๊ะทำไมตั้งชื่อเทรดวีไทย
ครับ
วันนี้ถึงบางอ้อแล้ว
ครับผม
นะครับนี่คือชื่อจากคุณฉัตรเลย
ครับ
นะ
ฮะ
คุณฉัตรเลยตอนนี้คุณฉัตรก็ตั้งคือเทรดวีไทยมาดู
ครับผม
นะเราจะเข้าเลยว่าเทรดวีไทยนะฮะเป็น
ครับ
แอปพลิเคชันหรือเป็น
เป็นเว็บไซต์ครับ
เว็บไซต์
เป็นเว็บไซต์ครับนะครับเป็นเว็บไซต์นะ
เป็นเว็บไซต์เหมือนกับ
วันนี้คือ
เว็บเพจ
ครับเป็นเว็บเพจฮะใช่ครับ
ถูกไหม เป็นเว็บเพจก็คือเพจซึ่งเอาสินค้าเกษตรมา
ครับ แต่ของเราเป็น tradevthai.net
TradeWeThai.net นะครับ
ครับผม tradevthai.net
หลักการเป็นยังไงครับเรื่องของเทรดวีไทย
หลักการก็คือทุกท่านสามารถที่จะเอาสินค้าเกษตรของตนเองถึงสินค้าแปรรูปที่เป็นสินค้าโอท็อป
ครับ
สินค้าที่อาจจะมาจากแม่บ้านกลุ่มแม่บ้าน หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับที่สามารถที่จะเอาสินค้าเหล่านั้นมาโพสต์กับเรา
ครับ
นะครับโดยขั้นตอนก็คือติดต่อเข้ามาที่แอดมินเรา
อืม
แล้วเราก็ให้อาจจะต้องมีทั้งทีมแอดมินเนี่ยให้คำแนะนำวิธีการถ่ายภาพ
อืม
นะครับถ่ายภาพยังไงให้สวย
อืม
วิธีการที่จะขึ้นโพสต์ลงทะเบียน แต่การลงทะเบียนอย่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
เราไม่เก็บค่าใช้จ่ายด้วย
ไม่เก็บครับ
โอ้
เราเปิดให้ก่อนเราให้คุณได้ขาย ได้รู้สึกว่ามันฟรีนะ
ครับ
คุณสามารถที่จะใครก็ได้จะเข้ามาในนี้ แล้วก็มีช่องทางจัดส่งสินค้าให้ นะครับรับออเดอร์ให้มีหลังบ้านให้
อืม อืม
คุณอย่างเดียวก็คือรับตังค์อย่างเดียวครับ
รับตังค์อย่างเดียว
คอยรับตังค์ <laughs> แล้วก็รับออเดอร์จัดส่งให้เรา
แล้วผม แล้วงี้ในเรื่องผมขออนุญาตนิดหนึ่งในเรื่องของ
ครับ
TradeWeThai แล้วเราจะเข้ามาในเรื่องของ TradeWeThai แล้ว TradeWeThai นอกจากที่เรารับสินค้าการเกษตรนี่ผมเราได้จัด
ครับ
subset ไหมครับ
ครับอ๋อฮะ
ได้จัดเป็นเซตเป็นอะไรไหมแยกหมวดหมู่ไว้ไหม
เราแบ่งเป็นหมวดนะหมวดประมาณสัก13หมวดได้ครับ
อ๋อแยกเป็นหมวดหมวดไว้ให้ด้วย
ใช่ครับพี่หมอครับ
นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของแยกหมวดหมวดตามสินค้าหรือไงครับ
ใช่ครับตอนนี้เราแบ่งเป็นหมวดมีตั้งแต่สินค้าทางเอาหมวดแรกก็เป็นสินค้าทางการเกษตร นะครับอาหารเครื่องดื่มสมุนไพร นะครับ ผักสดผลไม้สด อันนี้หมวดที่1เป็น category ที่ใหญ่มาก
อ๋อ ครับ
นะครับอันนี้หมวดที่1หมวดที่ 2เป็นสินค้าทางการเกษตร
หมวดที่หนึ่งเป็นอะไรนะ สินค้าการเกษตร
อาหารเครื่องดื่ม
อาหารเครื่องดื่ม
ใช่ครับที่อยู่ในชุมชนของท่าน
อือฮึ อ๋อ
สมุนไพรผักสดผลไม้สด
ครับ
ตอนนี้ช่วงนี้ก็ที่เราเคยทำตลาดไปก็เป็นพวกสับปะรด
ครับ
ครับผม
แล้วเป็นไงครับประสบความสำเร็จไหม
สับปะรด ดีฮะ ดีครับตอนนี้เรากำลังทำเรื่องข้าวสาร
ดี อืม
นะครับข้าวหอมมะลิ นะครับตอนนี้มีออเดอร์
แล้วหมวดที่สองนะครับหมวดที่สอง
หมวดที่2ตอนนี้เราทำเรื่องของเครื่องมือทางการเกษตร
เครื่องมือการเกษตร
นะครับ แล้วก็ประมง
เครื่องมือการเกษตรประมง
เราเอาประมงด้วยใช่ครับ
โอ้นี่ทำกว้างมากเลยนะเนี่ย
อันนี้กว้างมากถ้าเกิดใครคิดอะไรได้อยากจะขายอะไร
ทำผิดผลทางการเกษตรด้วย
เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
เป็นเครื่องมือด้วย หมายความว่าใครที่ ค้าขายเรื่องเครื่องมือ
ใช่ครับ
มีการผลิตเครื่องมืออะไรพวกนี้เอาเข้ามาขาย
เอาเข้ามาขายกับเรา
ให้เราได้ด้วย
ใช่ครับบางคนอยากทำอวนแล้ว
อ๋อ
บางคนอยากจะทำเรื่องของระบบ จ่ายน้ำ สปริงเกอร์
อืม
หรือระบบคิดประดิษฐ์อะไรขึ้นมา
นี่มันไม่ใช่เกษตรอย่างเดียวแล้วนะมันประมงมาด้วยนะ
ฮะ ครับเราให้
การทำมาหากินทุกอย่างเลยเนี่ย
cover ให้มันกว้าง
นะครับหมวดที่สามนะครับหมวดที่สาม
หมวดที่3เนี่ยเราทำเรื่องของเสื้อผ้านะครับเครื่องนุ่งห่ม
เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
ก็คือสิ่งทอ
สิ่งทออ๋อ
ที่มาจากฝีมือของเกษตรกร
โอเคครับเห็นไหมมีสิ่งทอด้วย
มาห
สิ่งทอจาก
ลังช่วงจบ เกษตรกรของตัวเองแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าจากรากหญ้าเลยดิ
ใช่ครับ
หมู่บ้านนี้มีผ้าทอหมู่บ้านนี้มีอะไรเอา
เอามาครับ
มาเสนอตรงนี้มานะเอาขึ้นมาขายได้เลยติดต่อมาที่แอดมิน
ใช่ครับหรือเราเอาเสื้อผ้า ครับผม ใช่ครับ
ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มี
นะครับ
ครับ
แล้วผมถามนิดหนึ่ง
ครับผม
และพวกที่เขาเข้ามาขายเนี่ย
ฮะ
นะครับ TradeWeThai เนี่ยจะ ได้รายได้จากไหน
TradeWeThai ได้รายได้จากไหน TradeWeThai อย่างนี้ครับเนื่องจากว่าเราทำเรื่องของการเกษตรให้
ครับ ครับ
แน่นอนครับว่าเราก็อาจจะมีขอเปอร์เซ็นต์ จากการสั่งซื้อ
อืมฮึ อืม
นะครับซึ่งมาขายได้แล้ว
เมื่อขายได้ แล้วก็มีส่วนแบ่งให้กับทางเทรดวีไทยโอเคไม่เป็นไร
ใช่ครับก็ให้กับทางเรา นะครับประมาณ 10-15%
นะครับ อ๋อประมาณ10-15%แล้วแต่ตกลงกันว่าเป็นไง
ใช่ครับ ได้ตกลงกัน
นะครับแล้วแต่ว่าคุณจะตั้งราคายังไง
อยู่ในหมวดอะไรสินค้านั้นราคาเยอะไหมถ้าเยอะอาจจะได้น้อยหน่อย
อ๋อครับ อ่ะ อันนี้ 3หมวดแล้วหมวดที่ 4
ครับหมวดที่4ก็จะเป็นพวกทางด้านสุขภาพและความงาม
สุขภาพความงาม
ซึ่งเป็นเทรนด์อยู่แล้วตอนนี้
เป็นเชนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากเรื่องของสมุนไพรบ้าง
ใช่ครับสกินแคร์ต่างๆที่ทำจากเกษตรกรนะครับทำจากพืชมา
นะเรื่องของ สกินแคร์ พืช โอท็อปได้หมด
ได้หมดครับ
ได้หมดทุกอย่าง
ก็มีอยู่ในหมวดนี้
ที่5 แล้วครับหมวดที่5
ที่ห้าก็จะเป็นพวกของตกแต่งบ้าน เป็นพวกของเครื่องจักร
ของตกแต่งบ้านโอ้โหนี่กว้างมากนะ
กว้างมากเลย
ก็เป็นของตกแต่งซึ่งบ้านซึ่งพัฒนา
พวกอาจจะไม้แกะสลัก
จาก พืชเหมือนกันพัฒนาจากการเกษตร
ใช่ครับ ครับผม
พัฒนาจากเรื่องช่างฝีมือ
ใช่ครับ
ที่อยู่ตาม หมู่บ้าน
ครับเป็นงานฝีมือ
งานฝีมือที่ตามบ้านไหนตามจังหวัดไหนตามตำบลไหน
ใช่ครับงานหัตถกรรมของเขาเขาก็สามารถที่จะเอามาฝากเราขายได้
อ๋อ โอเคครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วมีอะไรไหมครับ
ครับ ก็ถัดไปก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ นะครับของตกแต่ง
ตกแต่งบ้านก็เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งก็พวกชิ้นเล็กๆ
ก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเล็กๆเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ด้วยครับตอนนี้อยากจะขาย
ในตู้ไม้ตู้อะไรได้หมดเลยทุกอย่าง
ตู้ไม้ครับ เป็นงานฝีมือตนเอง
ท่านจะเห็นเนาะบางทีเนาะเราไปทางแพร่เนี่ยโอ้เต็มไปหมดเลย
ครับ ครับเป็นของบ้านและสวน
นะครับ
ในหมวดของบ้านและสวนเป็นเรื่องเฟอร์นิเจอร์ตกแต่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อทั้งนอกทั้ง
นะครับ
indoor ทั้ง outdoor ได้หมดนะครับตรงนี้
ใช่ครับ ถัดมาก็เป็นพวกเครื่องกระเป๋า
กระเป๋าด้วย
หวาย
อืม
กระเป๋าจากผ้าผักตบ กระเป๋าจากหญ้าลิเภา
อืม
พวกนี้ครับมีทั้งเครื่องหนัง ถ้าเกิดคุณสามารถมีฝีมือทำเครื่องหนังก็เอาส่งให้เรา
อืม อืม
หรืองานประดิษฐ์กระเป๋าจากงานรีไซเคิล ซึ่งตอนนี้กลางเยอะมาก
ครับ
ก็ส่งให้เราได้ครับ
ครับหมดยังครับ
ใช่ครับ ก็ยังมีกลุ่มผ้าไหม
มีอีกไหม โอ้กลุ่มผ้าไหม
สิ่งทอ
โอ้โหสิ่งทอผ้าไหมจริงก็เอา
อันนี้ถือว่าเป็นของบ้านเรา
อ๋อครับ
ติดอันดับอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
แล้วก็
อันนี้ก็เรียกว่าพรีเมียมขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับ
เนาะ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกอะไรที่คิดเองได้ อยากจะมาดัดแปลงโดยใช้เอาโซลาร์ฟาร์มโซลาร์เซลล์เนี่ย
เออเออ
มาทำ อย่างเช่นบางคนเขาทำเรื่องโรงเรือน เขาไม่รู้จะไปขายใครดี
อืม
ยังไม่มีใครรู้จักเอามาผ่านเราได้ครับ
อ๋อเทคโนโลยีว่างั้นเถอะ
ทำเรือนเทคโนโลยีครับของโซลา
เทคโนโลยีที่คุณพัฒนาขึ้นมา
เซลล์โซลาร์ฟาร์มของคุณเองที่คุณประดิษฐ์อะไรขึ้นมาแล้วดึงพลังงานแสงอาทิตย์เอามาใช้งานได้
นะ เออ อืมอืม
ก็เอามาขายที่เรา
ครับ
เราก็จะเป็นช่องทางให้ขายของได้
ฮะ แล้วมีอะไรไหมครับ
ก็อีก2หมวดก็จะเป็นพวกเครื่องประดับครับ เครื่องประดับสำคัญมากนะครับเครื่องประดับวันนี้มีทั้งแหวนสร้อย
อ่าเครื่องประดับด้วย
กำไลต่างๆมีหมดเลยครับ ครับ
สุดท้าย
กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นพวกอาหารสัตว์
อาหารสัตว์ด้วยโอ้
บริการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตายแล้ว
ใครมีโฮมสเตย์ใครมีอะไรก็สามารถที่จะเข้ามา
อ๋อ นั่นเท่ากับแสดงว่าตอนนี้TradeWeThai เป็นตัวกลางถูกไหมครับ
ครับเป็นหัวกลางเป็นแพลตฟอร์มฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็นโอทงโอท็อปอะไรทั้งอย่างนี่คุณเข้ามาในนี้เลยเป็นแพลตฟอร์มซึ่งเข้ามาตรงนี้ได้เลย
เราเป็นแพลตฟอร์มกลาง ใช่ครับ ครับผม
นะโดยที่เข้ามาคุณไม่ต้องเสียค่าสมาชิกเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
คุณไม่ต้องเสียค่าสมาชิกเน้นนะ
ครับ
คุณเราจะแบ่งนะฮะแบ่งเปอร์เซ็นต์ 10-15% จากการที่คุณขายได้
ครับจากยอดขายใช่ครับ
จากคุณขายได้เท่าไหร่
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้คุณบวกเข้าไปเลยนะครับในราคาที่คุณจะขาย
อ่าใช่ครับ
คุณบวกกำไรมาเรียบร้อยคุณบวกเผื่อให้เราอีก 10-15% ถูกไหม
อ่าใช่ครับใช่
นะนั่นคือในส่วนที่เรารับมาบริหารจัดการ
ใช่ครับ
นะใน TradeWeThai
ครับ
นะเป็น
ครับผม
เรียกว่าเป็นเว็บ
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็น
เป็นแพลตฟอร์มดีกว่าครับเป็นแพลตฟอร์ม
เว็บไซต์เป็นแพลตฟอร์ม ตรงนี้
ครับเป็นเหมือน Marketplace
นะครับ ครับ
ที่ให้เกษตรกรสามารถเอาสินค้าเข้ามาซื้อขายในของเราได้ครับผม
ครับ ครับครับ ครับก็ผมก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า ตอนนี้ทำมากี่ปีแล้วครับโทษที
ตอนเราสตาร์ทเมื่อปี61
61 61 62 63 64ปีนี้ก็ปีที่4แล้ว
อ่า ครับ แต่ว่าเราค่อยๆค่อยๆขยายพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
พัฒนา อ๋อ
จากเดิมมีแค่หมวดเดียวตอนนี้ก็มา13 หมวด
เป็นเว็บไซต์ละตรงนี้เป็นเว็บไซต์นี่ตั้งมาแล้วนานแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับใช่
เพราะฉะนั้นสินค้ามีเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ประมาณ
ประมาณ1,200รายการแล้วครับ
1,200 รายการแบ่ง
มีคนเข้าเยี่ยมชมเราประมาณ 70,000
แบบหมวดหมู่แบ่งไงเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างเลยคุณจะหาอะไรคุณไปหาในนั้นเลย
เรียบร้อยหมดแล้วใช่ครับ ครับสามารถ search เวลา search หาใน
อ๋อ
Google เนี่ยก็พิมพ์สมมติตัวอย่างเช่นข้าวสาร
อืม
อยากจะพิมพ์ว่าข้าวสาร TradeWeThai
ครับ
ก็พิมพ์คำว่าข้าวสาร TradeWeThai ใน Google ได้เลยครับแล้วมันจะเด้งมาให้เราเลย
เพราะนั้นตอนนี้นะครับท่านสมาชิกเรื่องของเอาขออนุญาตนิดนึงตอนนี้TradeWeThai
ได้ครับ
เนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในองค์การสิทธิ การใช้สื่อเทคโนโลยี
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
สารสนเทศแห่งชาติด้วย
อ่า ถูกต้องครับ
นะครับเท่ากับเป็นหน่วยงานหนึ่ง
อสทช ครับ
นะซึ่งมาบริการ
ใช่ครับเรามาบริการ
เป็นบริการ มาบริการด้วยเพราะฉะนั้นสมาชิกของอสทช
ให้กับ ทุกท่านที่เข้ามาก็จะมาเป็นสมาชิกในนี้โดยปริยาย
ทุกท่าน เห็นไหมครับนี่คือตลาดที่เราทำรองรับไว้กับท่านถูกไหม
ครับ
ตลาดซึ่งมี marketing อย่างคุณฉัตรเนี่ย
ครับ
นะฮะคุณฉัตรพลนะฮะ
ครับ
ประจักษ์ภักดีเนี่ยเตรียมให้คุณ
ใช่ครับ ฮะ
มีเรื่องของเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วทำเป็นแพลตฟอร์มทำเป็นเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว
ครับ
มีระบบการซื้อขายพร้อม
ครับ
นะครับเข้ามาตรงนี้คุณสามารถจะศึกษาได้อะไรทุกอย่างนะครับและต่อไปเนี่ยเราก็จะไป
ครับ ครับ
present ให้กับสมาชิกทุกท่านฟังทั่วประเทศเลย
อ่า
ใช่ไหมครับเรื่องของ TradeWeThai นี่คือสิ่งตัวหนึ่งซึ่ง
ใช่ครับ ก็ตอนนี้คือว่าง่ายๆว่าถ้าเกิดอยากจะติดต่อเราเนี่ยก็ติดต่อผ่านแอดมินหลังบ้าน
อ๋อ
เรามีน้องๆแอดมินคอยรับลงทะเบียน
นะครับ
วิธีการสอนการอัปโหลดรูปขึ้นไป นะครับการตั้งราคาตั้งยังไงเพื่อแข่งขันให้ได้
ครับ มาติดต่อเราได้เลย
มาติดต่อเราได้เลยครับครับ
นะครับ เข้าไปที่ tradewethai.net
tradewethai.net แล้วก็ contact us มันจะมีช่องให้เรากดติดต่อหลังบ้าน
อ๋ อนะครับตอนนี้ท่านสมาชิกครับเข้าไปเลยนะครับเข้าไปที่ tradewethai.net แล้วไปที่ contact us แล้วคุณอยากจะถามอะไรคุณถามเลย
แอดมินเราจะช่วยตอบให้
ถามแอดมินเลยครับก็พิมพ์ถามไปเลยถ้าคนเป็นเนาะตอนนี้นะครับหรือคนที่ท่านที่ไม่เป็นมีลูกหลานก็ลองเข้าไปดูซิเป็นไง
ใช่ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
ให้ลูกหลานทำให้
ครับ
นะครับแล้วก็อยากถามอะไรก็ให้พิมพ์ไป
ตอนนี้เราใช้เกษตรกรรุ่นใหม่ Smart Farmer
อ๋อ
นะครับก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่แล้วครับส่วนใหญ่ก็จะมีมือถือ
นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีสมาร์ทโฟน
ครับ
ก็สามารถติดต่อออนไลน์ได้เลยครับ
ครับเพราะฉะนั้น TradeWeThai เนี่ยเป็น เขาว่าเป็นเว็บไซต์
เป็นเว็บไซต์เป็น Marketplace
เป็นแพลตฟอร์ม เป็น Marketplace นะฮะซึ่งจะสร้าง
ครับผม
environment ก็คือสร้างสินค้าทุกคนที่เข้ามาตรงนี้นะฮะ
มาขึ้นทะเบียนกับเรา
ขึ้นทะเบียนกับเราได้เลยเป็นบุคคลก็ได้
ครับเป็นช่องทางจัดจำหน่ายได้ครับ
เป็นบุคคลธรรมดาก็ได้
เป็นบุคคลธรรมดาก็ได้ครับจะเป็นนิติบุคคลเป็นกลุ่มวิสาหกิ้จชุมชน
เป็นบริษัทก็ได้โอ ได้ครับ
หรือกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสหกรณ์ได้หมด
นะแล้วก็วิธีการก็มาคุยกับเรา
ติดต่อเข้ามาได้ครับ ครับ
ว่าทำยังไงนะฮะ
ครับผม
นี่คือสิ่งที่ คนที่เคยเป็นเงินเดือนเป็นแสน
ครับ
นะฮะจากวิศวะปิโตรเคมีเงินเดือนเป็นแสนครับมาทำเรื่องของ
ครับ
Marketing
ครับ
นะฮะเป็น Marketing Director ของ TradeWeThai
ครับผม
นะครับ
ครับ
ทำมา 4 ปีแล้วกำลังพัฒนาไป
ครับ ใช่ครับ
และนี่คือสิ่งที่สมาชิกทุกท่านนะสมาชิกขององค์การสิทธิการใช้สื่อและเทคโนโลยีแห่งชาติสามารถที่จะเข้ามาได้ท่านที่เป็นเกษตรกรทุกท่านท่านที่มีผลผลิตไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางเกษตรกรผลผลิตอะไรก็ตามที่เป็นผิดผลขึ้นมาซึ่งทำอยู่ในเมืองไทยนะครับตอนนี้ทำอยู่ในเมืองไทยเราส่งเสริมเรื่องของ OTOP เราส่งเสริมเรื่องของวิสาหกิจชุมชน
ครับ
นะครับตรงนี้ท่านเข้ามาหารายละเอียดได้ทุกอย่างนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมอยากจะให้คุณฉัตรเนาะคุณฉัตรเนี่ยฝากอะไรกับสมาชิกของเราฝากอะไรกับผู้ชมนิดหนึ่งว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้
ได้ครับ
เราสามารถจะฝ่าวิกฤตโควิด -19 ได้ยังไง
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซยังไปได้อย่างสวยงามมากเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้ว่าท่านผลิตอะไรมาได้แต่ไม่รู้จะไปตลาดที่ไหน
อือฮึ
และเราสามารถที่จะส่งออกให้ในช่วงอนาคตข้างหน้านี้หลังจากวิกฤตโควิดหมดแล้วเนี่ย เราจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะส่งออกให้ไม่ว่าจะเป็นส่งออกไปจีนส่งออกไปยุโรปอเมริกา
นอกจากที่จะขายในเมืองไทยแล้ว
ใช่ครับ
เรายังสามารถจะส่งออกได้ด้วย
ในอาเซียน ได้ครับ
ในอาเซียนทุกอย่างตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้เรา
ถูกต้องครับ
free tax เนาะ
ครับผม
ตรงนี้นะครับครับวันนี้ครับทางรายการเรื่องของธุรกิจฝ่าวิกฤตโควิด
ฮะ
-19 นะครับต้องขอ ขอบพระคุณคุณฉัตรพลประจักษ์ภักดี
ครับ ครับผม
นะครับ Marketing Director ของ TradeWeThai
ทางดีๆครับ
นะครับด้วยครับที่มาทำให้พวกเรามีโอกาส <laughs> พวกเราที่เป็นเกษตรกรนี้สามารถที่จะมีผลผลิตสามารถที่จะมีโอกาสซึ่ง เอาไปขายได้
ครับ
เป็น Marketing ของเรานะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอบคุณท่านฉัตรพลมากและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับท่าน
ยินดีครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ขอบคุณครับ